ทักทายเพื่อนๆยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ ตะวันกำลังจะลับฟ้านะคะ ก็มานั่งเล่นที่ท่าน้ำนะคะเพื่อนๆ มานั่งชมวิว ตอนที่ตะวันลับฟ้าเนาะ สวยงามสีส้มเลยนะ ฟ้าที่เนี่ยเป็นสีส้มเลย แต่ว่ากล้องเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลย ถ่ายออกมาแล้วมันเพี้ยนๆเนาะแต่มองด้วยตาเปล่านี่สวยมากนะคะ อยากจะให้ได้ดู คือวิวอะสุดยอดเลย มองไปตอนนี้เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เห็นพระจันทร์เสี้ยวด้วย แต่กล้องเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> พระจันทร์เสี้ยวก็มองไม่เห็น เดี๋ยวลองดูใหม่ละกันนะคะ เดี๋ยวลองกลับกล้องใหม่ละกัน เผื่อว่าจะเห็นภาพที่สวยงามนะ แบ่งปันเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ได้มองเห็นพระจันทร์เสี้ยวกับดาว เขาเรียกดาวอะไรอ่ะเพื่อนๆ ดาวพระศุกร์ไหมอ่ะ นี่ อันนี้เป็นวิวริมน้ำนะคะ ที่เรานั่งชมอยู่ตอนนี้ ออกสีส้มๆ พอเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย น้ำก็จะเริ่มแห้งขอดนะคะ ที่เรามองเห็นแบบตะปุ่มตะป่ำนี่คือสาหร่ายนะคะเพื่อนๆ สาหร่ายที่มันโผล่ขึ้นมา จริงๆแล้วน้ำลึกมากนะ แต่ว่า สาหร่ายหรือแหนเนี่ย มันก็ปรับตัวตามสภาพเนาะ มันก็จะยาวขึ้นยาวขึ้น พอดีน้ำพองลงมาปุ๊บมันก็จะลอยเต็มเลยอย่างเงี้ย นี่แหละคือความสุขค่ะเพื่อนๆ หลังเลิกงานมาก็มานั่งชิวๆอยู่อย่างนี้แหละ นั่งมองเดือนมองดาวไป <laughs> เริ่มจะมืด จะย้อนแสงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวิวดีมาก เนี่ยลงมาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเดินเล่นชิวๆ จริงๆแล้วไม่ได้เดินออกกำลังกายหรอกนะ มา <laughs> มาเซลฟี่ซะมากกว่านะเขาเรียกว่าเซลฟี่มากกว่า วิวบรรยากาศคือดีมากๆ ตอนนี้ตะวัน ลับฟ้าลงไปแล้วนะคะ มืดแล้วกลับบ้านกัน ไปเดินเลยแล้ว ตอนนี้บรรยากาศเริ่มจะมืดค่ำแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เปลี่ยวหรอกเพราะว่าตรงนี้ ก็คือหมู่บ้านนะคะ แล้วก็เดินตามเส้นทางนี้แหละ นะคะ ฝั่งนี้ก็คือ น้ำทั้งนั้นเลยนะ วิวดีมากๆ หน้าหนาวเนี่ยมันมืดแล้วเร็วเนาะ เวลามาเดินแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะมืดแล้วอะต้องกลับบ้านแล้ว
ไปฟูรีบเดินเร็วๆ ค่ำแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆมามองมุมนี้ยิ่งแบบว่า สวยงามมากเลย เพราะว่าตรงฟ้าเนี่ยจะเป็นสีส้มหมดเลย นั่นไงเพื่อนๆพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาวด้วยนะคะ เห็นไหมท้องฟ้าเป็นสีส้มสวยงามมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ